สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิด 50 Power Seed Pack นะครับ มา แพ็คที่ 1 <sighs> ฟอกโกอ๋อเราจะมานับเป็น mythic นะครับ ว่าได้ mythic กี่อัน ดีวายกี่อันนะครับ mythic มันมีอะไรบ้างนะแป๊บหนึ่งจำไม่ได้ นี่ Pink Lily กับ Purple Dahlia จะนับสองอันนั้นด้วย โอเค มา ไปเลย Foxglove อีกแล้ว Rose Foxglove เรือแรก เกือบได้ Pink Lily แล้ว Rose Foxglove Rose นี่ไง Pink Lily อันที่หนึ่งมาแล้ว Rose Foxglove Rose โคตรเกลือ โอ้โห Rose เห็นไหมกุหลาบบ่อยมาก กุหลาบอีกแล้วมาอะไรขนาดนั้น เฮ้ยสุ่มไม่ได้อะเฮ้ย เอ้าสุ่มไม่ได้ สุ่มไม่ได้ เอ้าแป๊บนึงอ่ะขอเข้ามาแป๊บ แป๊บนึงนะครับ ฝนตก ฮะ เสียงฝนตก อ๋อ ตะกี้น่าจะแหลกหรืออะไรสักอย่างนะครับ <coughs> สุ่มต่อเหอะ เอ๊ะหายไปแล้วอันนี้ Pink Lily อันนึงแล้วก็ขอซิกแพ็ค15 อันได้แค่ Pink Lily อันเดียวมันเกลือเกลือ โอ้เกิบไม่ skip แม่งละ อือหือ Foxglove บรัชโอ้ Foxglove โอ้ Rose ดวงไม่มาเลยอะอะไรอะเห็นคนอื่นสุ่มรอบเดียวก็ได้แล้ว sunflower อะไรเนี่ย Rose เฮ้ย เห็น sunflower ผ่านละ Rose โอ้ย Rose อีกแล้ว โอ้ยเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นปะเห็นปะ sunflower อะ Rose อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรวะ เลื่อนผ่านอีกแล้ว ว้าว เกลือมาก Purple Dahlia ยังไม่ได้สักอันเลย Foxglove Rose จะได้สักอันไหมเนี่ย ฮะ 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 ได้ Purple Dahlia แล้วอันหนึ่ง <sighs> กว่าจะได้ โอ้ Rose <coughs> โอ้ย โอ้ Foxglove Rose <coughs> เกลือ Rose ได้ทำคลิปเปิดสุ่มอีกรอบแน่นอน ไม่ต้องห่วง มันเกลือขนาดเนี้ย มันไม่น่าได้อะสภาพเนี้ย อีก16อันนะครับ 15อัน ได้เลยแหละ โอเค เออ Rose โอ้โหโอ้โหเกือบได้ แต่ไม่ได้ โอ้ Rose เกลือ Rose ทำไมมันเกลือจังวะ โอ้ย sunflower อีกแล้ว โอ้ผ่าน มันผ่านอย่างเดียวเลย9แพ็คสุดท้าย6ลบ ไม่มีหวังละ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมนกฮูกผมมันกลับหัวทั้งทุกตัวเลยนะเนี่ย เออโฟไดล่า คือ อือหือ โอ๊ยเหนื่อยว่ะอีก3แพ็คสุดท้าย โอ้ ไม่ skip ละไม่ skip ละ อือหือ คือจังว่า คือจังว่า โอเคมาได้ pink lily มา1ต้นกับ purple dahlia อีก2ต้นมาปลูกเลย มา นี่ dahlia ปลูกตรงนี้ โอ้โห pink lily ปลูกนี่ อ๋อเหมือนได้ไฮฟุตมานะนี่ไฮฟุตมา1ต้น เมื่อวานมันเจอขายเจอมันขาย มา ปลูกไปด้วยเลยตรงนี้ โชลิ่งนี่อาบน้ำโอ้โห ไม่โตไวไว ทำไมมันใหญ่จังวะเฮ้ย โอ้โหลื่นแหลก ขึ้นไม่ได้ โอ้โห ว้าว ราคาจะดีไหมไม่รู้ เมื่อไหร่มันจะออก ต้องรดน้ำไหม เห็นว่าเหมือนรดน้ำแล้วมันช่วยทำให้มันโตไวขึ้นนะ หรือเปล่า หรือมันมั่ว มั่วแหละสภาพเนี้ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเค อ๋อ ที่ไม่เห็น แมงปอผมอะนะเพราะว่า มันมีใครก็ไม่รู้อะมันมา คือมันมาบอกเทรดอะมันจะให้เทรดกับแรคคูนเนี่ยแมงปอผมกับแรคคูนผมก็อยากเทรดไง เพราะมันบอกว่า ให้ผมอะ เอาให้มันก่อนแล้วพอเอาให้ มันก่อนปุ๊บ มันบิดหายไปเลย มันชื่ออะไรนะ น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อเนี้ย Nation อะ _2024 อะน่าจะชื่อนี้แหละ คือถ้าเพื่อนๆเจอฝาก report ให้ผมหน่อยนะครับ มัน unfriend ผมหนีไปเลยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นชื่อเล่นมันจะชื่อเนี้ย Warrior _lip อะถ้าจำไม่ผิดนี่ชื่อเนี้ยชื่อนั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆเจอฝากบล็อกแบนอะไรมันให้หน่อยนะครับ โอเคแค่นั้นแหละสำหรับมัน เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ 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 เอ๊ะอ๋อนี่ไงอันนี้โตละเร็วเร็วเร็วโตขึ้นแหละ โอ้โห จะได้กินวันไหนโอ้โหรังผึ้งโตยากจัง ถ้าจะไม่ผิดราคาแม่งก็ไม่ได้ดีอะไรกันเลยไอ้พวกเนี้ยหรือเปล่าวะหรือว่ามันราคาดีเฮ้ยจำไม่ได้วะเฮ้ยจำไม่ได้ อ่ะเราดูราคามันละกันนะโอ้โหนี่เดี๋ยวดูราคานี่มาโอ้โห14 กิโลเป็น Pollinate Frozen Choco นะครับ Purple Dahlia กับทำ Dahlia ธรรมดาลองดูก่อนราคาจะต่างกันเท่าไหร่ผมคิดว่าอาจจะถึงพันล้านนะเนี่ยอันเนี้ยคิดว่าถึงไหมมั้งแต่มันไม่ติด Celestial อ่ะเพราะมันไม่มีแล้วอ่ะใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ก็เหมือนกันนี่ Nectarian นะครับฮะไฮฟุตโอ้อีกปีนึงอะสภาพแล้วโอ้โหรู้สึกนานมา Pink Lily ด้วย Pollinate Frozen Choco Pink Lily เดี๋ยวมาเทียบราคาดูว่าไหนดีสุด <coughs> แล้วก็เทียบอันธรรมดาแล้วกันเอออันนี้โอ้โหสุดยอดว่ะเก็บให้หมดเลยรอให้มันไอ้นี่ดีกว่าธรรมดามาเหลือรอธรรมดาเนี่ยมันช้ามากเลยเนี่ยให้ฟุตอ่ะให้ฟุตลูกแรกได้แล้วหรอยังไม่ได้เลยมันโตลูกสองแล้วเนี่ย ขึ้นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบรอขึ้นยังไง มาปลูกต้นไม้ <laughs> ต้นไผ่อยู่ไหนจ้า หายไปแล้ว หายไปไหนวะ อ๋อนี่ไง ปึ๊บ นี่ สูตรต่อ แล้วเก็บไหนได้ เก็บได้ปีไหนล่ะเฮ้ย ฮัลโหล โอ้โห เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีก ช่วยกดไลค์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ 10 ไลค์ ทำแบบนี้แหละ 50 อันเหมือนเดิม หรือว่าถ้าอยากให้แบบเติมมันพรีเมียม ไม่รู้ มันไม่มีในเนี้ย ฝาก กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม 100 ไลค์ได้ไหมครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ มาสุ่มให้เกลือๆดูเกลือๆแค่ประมาณนี้แหละครับ เฮ้ย อันนี้ไงได้ละ แล้วก็มาดูราคามันด้วย แล้วมันขึ้นไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ไฮฟุตได้ยังอะ ฮัลโหล ตายยัง เฮ้ย มาช่วยอะไรมั้งอะ ดูแล้วมันไม่น่าช่วยว่ะ ฮัลโหล น่าจะตายแล้วแหละ รอพูเดล่าดีกว่า เฮ้ย ยังโตอีกเหรอ โคตรช้า มันดูแล้วมันได้แล้วเนี่ย แต่มันยังเก็บไม่ได้ อ๋อ รดน้ำแล้วมันโตไวขึ้นจริงด้วยว่ะ เออ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้โห แล้วปีไหนมันจะได้เนี่ย ไหนดูดิ มันแตกต่างกันยังไง แทบไม่แตกต่าง อ๋อ อ๋อ มันมี2ชั้น มันเพิ่งมีชั้นเดียว โอ้ อีกนานอะสภาพเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฟุตได้ยัง ทำไมมันช้าจังเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล ตายยังครับ สภาพนี้น่าจะตายกันหมดแล้ว โอเค งั้นไปดูราคาอื่นก่อนไป อันนี้น้ำหนัก 14 กิโล 237 ล้าน <coughs> ต่อไปเนคคาเรียนนะ อันจิ๋วเดียว 80 ล้าน ฮะ ต่อไปเป็นพิงค์ลิลลี่ 200 ล้าน เนคคาเรียนทั้งนั้นเลยตอนนี้ พิงค์ลิลลี่ธรรมดา How much 50,000 กับพิงค์ลิลลี่ โพลิเนต โฟเซนช็อกโก 7 กิโล 209 ล้าน ราคาดีมาก สำหรับมือใหม่มั้ง อ่ะ ได้ละ โพไดล่า แล้วไฮฟุตอ่ะ เฮ้ย ได้ละ ได้ละ ไปดู ไปดู โล ราคาเท่าไหร่วะ 80,000 เฮ้ย เฮ้ย ราคาได้อยู่ อันนี้ก็ 80,000 โอเค โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ